สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Isuzu Dmax ตัว V-Cross 4x4 นะครับ อันนี้เป็นตัว The One and Only เลยนะครับ ไหนพี่ครับว่าเล่าสเปคให้ฟังหน่อยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าสเปคให้ฟัง วันนี้ สักครู่ครับ วันนี้มาดูกัน โอ้ โหภายในเป็นอย่างนี้เลย ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมขอปิดประตูก่อนครับ ไหนพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าสเปคเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นตัวท็อปเลยครับนี่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นตัว 3.0 Ddi Max Force
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเกียร์8 speed เดินหน้าเนี่ย อันนี้เป็นตัวเบรกมือแบบปกติเลย อันนี้ ช่องเก็บของ เดี๋ยวผมขอจะเปิดตัวห้องเครื่องนะให้ฟังครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวรถกันนะครับ สักครู่ครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงครับสักครู่ครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง 3.0 Ddi Max Force นะครับทุกคน ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลย ข้างในจะมีเทอร์โบไฟฟ้าด้วยครับทุกคน อันนี้ ทุกคนคิดว่ามันดีไหมครับตัว 3.0 นะครับ เราปิดท้ายก่อนเฮ้ยปิดก่อนครับ
เก่งของเราในวันนี้นะคะจากโรงเรียนอนุบาล
อันนี้ เป็นตัวโฟวินเลยนะเนี่ย อันนี้ นี่ Isuzu D-Max นะครับ 3.0 นะครับ โอ้กว้างพอใช้ได้ครับ เดี๋ยวนี้มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อ อันนี้ มี roll bar เนี่ยนะเราใส่เสริมได้อันเนี้ย
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
เดี๋ยวดูภายในกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ภายในก็จะมีในส่วนของหน้าจอนะครับ อันนี้จะมีช่องแว่นกับเก็บอันนี้ได้นะ ต้องขออภัยเรื่องเสียงนะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวไม่งั้นจะติดลิขสิทธิ์ครับต้องขออภัยทุกคนด้วย อ๋อภายในก็ถือว่ากว้างใช้ได้เลยครับผม พวงมาลัยนี่ก็เบาไม่เวอร์เลยนะเนี่ยไม่ขี้เหร่เลย ส่วนตรงนี้จะมีอันนี้ ให้ จอด้วยนะนั่นน่ะ อันนี้ไฟฉุกเฉิน อันนี้
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
ลำบากอยู่นะเนี่ย อันนี้ลืมบอกไปว่ามันมีเบาะไฟฟ้าด้วยเนี่ย อ๋อ
ตาก็จ้อง
ไม่เลวแท้
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
โอ้สุดยอด นี่
กา กา เป็ดอาบน้ำใน
ใช้ได้
ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
ภายในก็จะมีไอ ช่องเสียบที่เป็น USB-C นะครับแล้วก็ช่องแอร์ไว้ด้านหลัง แล้วก็ ส่วนนี้จะมีพวกเบาะ ตอนสามนะครับอันนี้
กา
จะมีอีกฝั่งหนึ่งครับนี่
อาบน้ำในคลอง
อันนี้จะมีระบบ central lock นะเนี่ย
เพราะในคลอง
ส่วนตรงนี้จะเป็นแบบมือนะครับต้องอาศัยแรงมือนิดนึงครับ
ตาก็จ้องแลดูเพราะในคลองมีหอยปูปลา
อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็ ทุกคนคิดว่าชอบไหมครับรุ่นนี้ครับ พี่ครับอย่าลืมฝากผลงานหน่อยครับว่าติดต่อได้ที่ไหนครับ
ชลบุรีอีซูซุเซลค่ะ
ครับ
อยู่บางแสนนะคะสำนักงานใหญ่
อ๋อ ครับผม ถ้าใครสนใจก็ฝากพิกัดได้เลยครับ
อยู่ที่สำนักงานใหญ่บางแสนตรงข้ามกับตลาดจตุจักรเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ โอเคครับขอบคุณครับผม สำหรับการรีวิวรถครั้งนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้พี่เขาหน่อยครับเดี๋ยวจะได้ไปพิกัดไปให้ทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ